สวัสดีครับอยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ หายกันไปนานพอสมควรครับ คราวนี้มา ดูลุยบ่อใหญ่ครับ เราก็จะ เกาะติดสถานการณ์กันอยู่ที่นี่นะครับก็จะลงคลิปเรื่อยๆแล้วครับต่อจากนี้ นะครับ เจาะขอบก่อนเลยครับ มองเห็นใกล้ๆนี่ก็น่าจะเป็นป๋าเจาะแล้วครับ ลุยกันอยู่ตรงนี้ห้าคันครับจุดนี้บริเวณบ่อหนองแค ตำบลทุ่งจังหันอำเภอโนนสุวรรณครับ ด้านบนก็ เติมเชื้อเพลิงอยู่ครับสองคัน บ่อนี้ก็จะมีซานี่สามนะครับแล้วก็โกเบโก้ เอส เค สองร้อยอีกสองคันครับ นู่นแหละครับมองเห็นไกลๆตักดินใส่ดำครับ จากโกเบโก้ เอส เค สองร้อยของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะพาไปชมกันรถดำมันๆครับเริ่มลุยกันแล้ว ก็เปิดหัวอีกเช่นเคยนะครับกับ รถดำของพี่ตีเล็กสายมันครับ แล้วก็มีรถร่วมนะครับ ส่วนที่เห็นลุยโคลนอยู่ด้านใน น่าจะเป็น ป๋าวันละครับ เราเดินเข้าไปถ่ายใกล้ไม่ได้ครับเนื่องจากโคลน นะครับ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายเป็นมุมสูง นะครับ จะได้เห็นกันทุกมุม กับขั้นตอนการทำงานของบริเวณ อ่างเก็บน้ำหนองแคครับ อ้าวสเตอร์ลูดครับ ตรงนี้น่าจะ เจาะถนนหรือเปล่าครับป่าเจาะ เปิดทาง ให้รถบรรทุกวิ่งขึ้นนะครับบริเวณจุดนี้ ถ้าเดาไม่ผิดก็น่าจะใช่แล้วครับ เพื่อที่จะทิ้งดินบริเวณนี้นะครับ เติมเชื้อเพลิงอยู่ก็จะเป็นพี่ตุ้มตาม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงแรกๆนะครับของการทำงาน บ่อนี้นะครับเราก็ได้ติดตามกันตั้งแต่ขั้นตอนการ สูบน้ำนะครับ มาลงทีแรกนี่ ปริมาณน้ำมหาศาลนะครับ เจาะลงอีกหนึ่งเมตรแปดสิบเซนครับ สำหรับบ่อนี้ ลมค่อนข้างแรงครับ ไปแล้วครับ เติมเชื้อเพลิงเสร็จสิ้นแล้ว ฝั่งของโกเบโก้ เอส เค สองร้อยครับ Super X ควบคุมโดยพี่ตุ้มตามครับ เป็นรถเช่าจากอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ครับป่าเจาะ แต่งทาง ให้รถบรรทุกหกล้อครับ วิ่งลงไปเอาดินตรงกลาง ตรงบริเวณชั้นเลนก็มีการแหวกเป็นร่องนะครับให้น้ำตกออกด้านข้าง ก็ทำไปเรื่อยๆแล้วครับ บ่อนี้ก็น่าจะได้ชมกันยาวๆแล้วครับ สำหรับ เอฟ ซี ของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวเราพักกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เราจะข้ามฝั่งไปดู สายบรรทุกครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ